ค่ะสวัสดีค่ะวันนี้ก็พบกับพี่หมอน้ำหวานอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ตั้งจิตอธิษฐานนึกถึงเทพองค์พลักษ์ประจำตัวเองเจ้าที่เจ้าทางพระพ่อพิฆเนศพระแม่อุมาและพระแม่ธรณีนะคะ และอธิษฐานในใจว่าคุณจะเลือกไพ่ใบที่หนึ่งใบที่สองหรือใบที่สามนะคะไพ่ที่คุณเลือกนะคะ นั่นจะเป็นดวงของคุณนะคะเนาะเดี๋ยวพี่หมอจะมาเปิดให้สดๆต่อหน้าให้เห็นกันเลยนะคะเนาะและมารับพลังงานถ้าเป็นพลังงานดีๆ รับไว้ถ้าไม่ใช่พลังงานดีๆ พิมพ์ว่าปล่อยผ่านไปนะคะ และมาดูกันว่ามันจะแม่นมันจะตรงกับใจของคุณไหมสำหรับคนที่เลือกไพ่ใบที่หนึ่งนะคะ ดวงในวันนี้ของคุณนะคะ ขึ้นไพ่ Page of the Pentacle แปลว่าช่วงนี้คุณจะได้เงินเข้ามากำไรค้าขาย แล้วก็อาจจะได้เงินเข้ามาเกี่ยวกับเรื่องความรักด้วยนะคะ ที่เข้ามาช่วยเหลือเกื้อหนุนคุณหรือบางบางทีวันนี้คุณมีปัญหาเรื่องการเงินจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือคุณจะเป็นคนที่อายุน้อยเพราะเป็นไพ่เด็กถือเหรียญนะคะ ลูกน้องบริวารทำเงินทำกำไรให้กับคุณดีเลยทีเดียวในวันนี้แล้วก็ช่วงนี้นะคะค่ะ แล้วก็มีคนอายุน้อยเข้ามาชอบมาจีบคุณเป็นสายเปย์เลยทีเดียวสำหรับคุณนะคะ แล้วก็เข้ามาทุ่มเทให้กับคุณเป็นเด็กถือเหรียญนะคะ ใบนี้เป็นพลังงานที่ดีถ้าใครรับไว้พิมพ์ว่ารับไว้นะคะค่ะตอนนี้ใบใบถัดไปเลยสำหรับคนเลือกไพ่ใบที่สองนะคะ ขึ้นไพ่ Hierophant ไพ่ Hierophant หมายความว่าเป็นไพ่ของนักบวชเป็นไพ่แห่งความสุขแปลว่าวันนี้นะคนที่ได้ไพ่ใบนี้ไม่ว่าเมื่อวานหรือวันก่อนที่ผ่านมาคุณจะเจอปัญหาหรือเรื่องอึดอัดใจอะไรก็แล้วแต่นะผ่านมาวันสองวันแล้ววันนี้คุณจะมีความรู้สึกว่าปลงปลดล็อกได้ปล่อยวางได้กับปัญหาแล้วก็มีความรู้สึกว่าหันมาทุ่มเทดูแลความรู้สึกแล้วก็หัวใจของตัวเองนะคะไพ่ใบนี้ก็เป็นพลังงานที่ดีเป็นพลังงานแห่งการปล่อยวางเป็นพลังงานแห่งกับการอยู่กับตัวเองมากขึ้นอะไรเงี้ยนะคะก็เป็นพลังงานที่ดีเลยทีเดียวถ้าชอบพิมพ์ว่ารับไว้นะคะ ค่ะก็ใบถัดไปเลยนะใบที่สามค่ะใบที่สามขึ้นไพ่ Eight of the World เป็นการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆไพ่ใบนี้แปลว่าวันนี้ถ้าคุณเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงคุณมีโชคมีดวงนะคะที่อยู่อาศัยดีเจ้าที่ดีธุรกิจการงานหรือวันนี้คุณจะเริ่มต้นวางแผนทำอะไรใหม่ๆเกี่ยวเรื่องธุรกิจการงานถือว่าดีเลยทีเดียวนะคะค่ะก็สำหรับนะคะก็ไพ่สามใบพี่หมอก็เปิดไปแล้วนะคะถ้าเป็นพลังงานที่ดีรับไว้ถ้าไม่ใช่พลังงานที่ดีปล่อยผ่านไปนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะใครชอบใครรักพี่หมอน้ำหวานกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามไว้ได้เลยนะคะแล้วก็ต้องขอตัวไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ